สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจิณห์อีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้หน่วยเรารักประเทศไทยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนกันเรื่องภาษากลางนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะเรื่องภาษากลางค่ะ
ภาษากลางเป็นภาษาที่คนส่วนใหญ่ใช้ในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศของเราแบ่งออกเป็นสี่ภูมิภาคนะคะ ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เรียกว่าภาคอีสาน และสุดท้ายก็คือภาคใต้ของเรานั่นเองค่ะ แต่ละภาคก็จะมีภาษาที่แตกต่างกันออกไป หรือที่เรียกว่าภาษาถิ่นค่ะ ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ผู้คนใช้ในเฉพาะท้องถิ่นของตัวเองนะคะ มีถ้อยคำและสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เรามาลองดูกันดีกว่านะคะ ว่าในแต่ละภาคมีคำที่ใช้ในการทักทายกันว่าอย่างไรบ้างค่ะ
เช่น สวัสดีครับในภาคกลาง ภาคเหนือพูดว่า สวัสดีเจ้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพูดว่า สบายดีบ่ ภาคใต้พูดว่า ว่าพรือ
เด็กๆได้เรียนรู้คำทักทายของแต่ละภาคไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาเรียนรู้ภาษาถิ่นที่เป็นผลไม้กันบ้างค่ะ
เริ่มจากสับปะรดครับ ภาคเหนือเรียกว่า บาคนัด ภาคกลางเรียกว่า สับปะรด ภาคอีสานเรียกว่า บักนัด ภาคใต้เรียกว่า ยานัด ฝรั่ง ภาคเหนือเรียกว่า บ่ามัน ภาคกลางเรียกว่า ฝรั่ง ภาคอีสานเรียกว่า บักสีดา ภาคใต้เรียกว่า ชมพู่ น้อยหน่า ภาคเหนือเรียกว่า บะนอแนะ ภาคกลางเรียกว่า น้อยหน่า ภาคอีสานเรียกว่า บักเขียบ ภาคใต้เรียกว่า น้อยหน่า ฟักทอง ภาคเหนือเรียกว่า บ่าฟักแก้ว ภาคกลางเรียกว่า ฟักทอง ภาคอีสานเรียกว่า บักอึ ภาคใต้เรียกว่า น้ำเต้า มะละกอ ภาคเหนือเรียกว่า บักกล้วยเต็ด ภาคกลางเรียกว่า มะละกอ ภาคอีสานเรียกว่า บักหุ่ง ภาคใต้เรียกว่า ลอกอ
อ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องภาษากลางไปแล้วนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะลูก เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยนะคะอ่าเด็กๆนำหนังสือล่องลอยขึ้นมาเลยค่ะแล้วเด็กๆก็เปิดไปที่หน้า สี่สิบสอง นะคะอ่าคำสั่งบอกว่า ให้เด็กๆนะคะระบายสีแดงนะคะที่บัตรพยัญชนะบอใบไม้นะคะลูกแล้วก็ระบายสีฟ้าที่บัตรพยัญชนะปอปลานะคะอ่าเด็กๆสังเกตดูนะคะบอใบไม้นะคะจะหางสั้นนะคะปอปลาก็จะหางยาวนะคะอ่าเด็กๆก็นำสีมาเลยค่ะสีแดงกับสีฟ้านะคะแล้วเด็กๆก็ระบายสีแดงไปที่บอใบไม้เลยค่ะนะคะแล้วก็ระบายสีฟ้าที่ปอปลาเลยนะคะอ่าถ้าเด็กๆระบายเสร็จแล้ว นะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูใบงานใบต่อไปเลยนะคะอ่าเด็กๆก็ดูใบงานหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะหน้านี้นะคะลูกอ่าคำสั่งบอกว่าให้เด็กๆนะคะขีดเส้นเฉียงทับพยัญชนะบอใบไม้นะคะแล้วก็ปอปลาที่ซ่อนอยู่ในหนังสือภาษาไทยนะคะลูกจำนวนห้าตัวนะคะอ่าเด็กๆเห็นหนังสือภาษาไทยไหมคะอ่ามีอยู่สองหน้าเด็กๆดูหน้าแรกก่อนนะคะอ่าหน้าแรกก็จะมีกอไก่นะคะขอไข่ คอควายชอชิงนะคะบอใบไม้ขีดทับไหมคะลูกอ่าเด็กๆขีดทับบอใบไม้เลยค่ะตัวต่อไปก็ปอปลา ขีดทับปอปลาเลยนะคะอ่าต่อไปมาดูหน้าที่สองนะคะหน้าที่สองนะคะก็จะมีกอไก่นะคะขอไข่ ปอปลา ขีดทับไหมคะปอปลา อ่าขีดทับปอปลาด้วยนะคะอ่าต่อต่อต่อไปก็จะเป็นชอชิงนะคะแล้วก็คอควายเด็กๆชี้ไปด้วยนะคะแล้วก็ชอชิง แล้วก็บอใบไม้นะคะบอใบไม้ขีดไหมลูกขีดทับเลยนะคะอ่าต่อไปก็จะเป็นปอปลาปอปลาก็ ขีดทับเลยนะคะอ่าต่อไปก็จะเป็นกอไก่นะคะแล้วก็ชอชิง อ่าเด็กๆขีดเรียบร้อยหรือยังคะอ่าขีดทับเรียบร้อยแล้วอ่าเด็กๆดูข้างล่างนะคะข้างล่างเด็กๆก็เขียนบอใบไม้ตามรอยประให้คุณครูด้วยนะคะและเด็กๆก็อ่านไปด้วยนะคะบอใบไม้นะคะบอใบไม้บอใบไม้นะคะแล้วก็ปอปลานะคะเด็กๆก็เขียนปอปลานะคะแล้วก็ อ่านไปด้วยนะคะ เขียนให้สวยงามนะคะลูก เด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็พับหนังสือนะคะเก็บไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เด็กๆเตรียมใบงานเสริมทักษะขึ้นมาเลยนะคะลูกหน้านี้นะคะ คำสั่งบอกว่าให้เด็กๆดูภาพในสถานที่ต่างๆนะคะแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะที่มีเด็กยืนสวัสดีนะคะกำลังยืนไหว้สวัสดีนะคะ เท่ากันนะคะลูกเด็กๆดูภาพ วัดเลยค่ะลูกวัดนะคะจะมีเด็กๆยืนสวัสดีกี่คนคะเดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะมีห้าคนนะคะต่อไปเด็กๆไปดูภาพแบงค์ ธนาคารนะคะลูกธนาคารอ่ะเดี๋ยวเรามานับก่อนนะคะมีกี่คนหนึ่งสองสามอ่าต่อไปนะคะจะเป็นภาพโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวเรามานับโรงนับเด็กที่ยืนอยู่นะคะมีกี่คนอ่ะหนึ่งสองสามสี่นะคะมีสี่คนนะคะลูกอ่าต่อไปเราก็ไปดูภาพโรงเรียนนะคะลูกเอ๊ะดูนะโรงเรียนเท่ากับเด็กที่ยืนอยู่ตรงไหนนะ อ่ามานับกันเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่อ่าสี่คนเท่ากับเด็กยืนสวัสดีตรงไหนคะ อ่าตรงโรงพยาบาลใช่ไหมลูกโรงพยาบาลเด็กๆก็โยงเลยค่ะลูกโยงมาหากันเลยนะคะเสร็จหรือยังเอ่ยอ่าเสร็จแล้วต่อไปเด็กๆก็ไปดูตรง ร้านค้านะคะตลาดนะคะว่ามีเด็กยืนสวัสดีกี่คนค่ะนับค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าคนนะคะลูกเอ๊เท่ากับเด็กที่ยืนอยู่ตรงไหนนะ ตรงวัดใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆเก่งมากค่ะโยงไปหากันเลยค่ะลูกอ่า เสร็จหรือยังเอ่ยอ่าเสร็จแล้วต่อไปเราไปดูเด็กที่ยืนสวัสดีที่สวนสัตว์นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปนับนะคะที่สวนสัตว์นะคะหนึ่งสองสามมีสามคนนะคะอ่าสามคนก็ตรงกับตรงไหนเอ่ยอ่าโยงเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะแค่นี้เด็กๆก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็เก็บรวบรวมไว้ส่งคุณครูนะคะในวันเปิดเรียนนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ